ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้
ไม่มีเหมือนน้องทิพย์เขานะคะคือวันนี้น้องทิพย์นะคะ
น้องทิพย์จะไป
เพราะว่าเออเราเรามีกลุ่มหนุ่มสาวนะคะก็
เขาเรียกอะไรถ้าภาษา
ภาษาน้องทิพย์ก็ว่าสุมากันโต๊ะนะคะ
เนี่ยบ้านทุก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 บ้านเลย
ก็วันนี้แต่งตัวแบบหมวยๆหน่อยนะคะ
วันนี้เราก็ได้ช่วยในงานหนุ่มสาว
ใครแจกเลยนะคะ มีแต่เราสองคนที่ใส่ชุดจริงนะ
ใช่ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้
หรือว่าก็ยังดี
เออหมดแล้วเนาะวันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วเนาะ
มันยังอีกมันมี
ใช่วันวันนี้เรา
เอ่อ
อารัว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 
เป็นกับพูดยังไง อ๋อ
อุ้ยมีมีอันนี้มาเออ ทำกินอันนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ไปไปไป เออเออรัวรัวรัว พากันไป
จัดไปชุดหนึ่งชุดหนึ่งเนาะแล้วแต่เราม
เขาไม่ออกจากหมู่บ้านนะคะ
ีเจตนานะคะแต่ว่าน้องทิพย์จัดไปสองชุดนะคะ
อืม
ใช่
เลิศเชิดมากค่ะพี่เขา
นี่นี่นะคะนี่เป็นเลยหนุ่มสาวในหมู่บ้านตรงสี่นะคะ
เออเออ อะไร
ไม่อ่ะก็ยิ่งตะกตาสกำเจอมือไหน
นี่ประมาณ ค่ะ นั่งหยิบก๊อกมาแล้วมันก็หยิบไปจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะวันนี้ น้องทิพย์จะไปร่วมงานนะคะจะไปร่วมงานเขาเรียกว่าอะไร งานประเพณีนะคะก็ต่างหมู่บ้านอาจจะไม่มีเหมือนน้องทิพย์เขานะคะคือวันนี้น้องทิพย์ ตกใจหมด วันนี้เอ่อต่างหมู่บ้านอาจจะไม่มีเหมือนน้องเอ่อเหมือนบ้านน้องทิพย์เขานะคะเพราะว่าเอ่อเราเรามีกลุ่มหนุ่มสาวนะคะก็ เนี่ย น้องทิพย์ก็จะเอาเครื่อง ทำบุญแบบเนี้ยก็ไปทำบุญกับเอ่อไปร่วมไปร่วมกันแบบเนี้ยก็จะทำบุญนะคะคือจะทำบุญนี่ทำบุญทุกบ้านเลยนะคะก็เหมือนเราเอาไปแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าภาษาภาษาน้องทิพย์ก็ว่าสุมากันโต้กับผู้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 สูงอายุผู้เฒ่าผู้แก่นะคะก็เออเราหนุ่มสาวก็จะเป็นคนที่อ่าถือ ถือของไหว้นี้ไปไหว้ทุกบ้าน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 เลยนะคะก็เอ่อถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะรวมๆกันไปไหว้วันละเออสิบคนยี่สิบคนแบบเนี้ยคนหนุ่มสาวเยอะเนาะแต่สมัยนี้ก็คือแบบเอ่อรวดเดียวเนาะก็จะไปสองคนสามคนก็ ไปทุกบ้านแหละเออไปทุกบ้านแล้วก็เอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาก็มีอ่ามีเงินให้เรานะเราก็จะได้เอาเงินนั้นมาทำกิจกรรมต่ออีกนะคะพี่ๆทุกคน แล้วก็เอ่ออ่าได้ยินได้ยินเมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรเขาเขาก็จะ เอ่อเขาก็จะเล่ากันว่าเออช่วงนี้แหละเพราะว่าถ้าช่วงแบบ ไม่มีงานอะไรเขาก็จะเอาแต่ทำงานทำงานทำทำทำงานเนาะไล่นาไล่นาอยู่เรื่อยเปื่อยเนาะแต่ช่วงทำงานเออช่วงวันเนี้ยเขาก็หยุดทุกอย่างไม่มีการทำนาทำอะไรเลยนะคะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรถืออะเขาถือก็เลยเออวันนี้เป็น ที่แบบที่จะไปทำอันเนี้ยหนุ่มสาวก็จะได้เห็นหน้ากันก็เลยก็จะได้แบบ เออจีบกันนู่นนี่นั่นเนาะในในช่วงงานที่เราไปรวมตัวกันหนุ่มสาวรวมตัวกันนี่แหละแต่สำหรับน้องทิพย์ว่ามีคนมีจีบไหมไม่มีนะคะเพราะว่า อย่างที่พูดนั่นแหละรุ่นของน้องทิพย์หมดแล้วไม่มีใครแล้วมีแต่รุ่นน้องรุ่นน้องแต่ว่าน้องทิพย์ก็เป็นยังเป็นได้ชื่อว่าเป็นหนุ่มสาวยังไม่ได้แต่งงานก็ต้องไปรวมเขานะคะไปน้องทิพย์จะพาพี่ทุกคนไปดูสาวๆในหมู่บ้านแล้วก็หนุ่มๆในหมู่บ้านแบบรวมตัวกันเยอะแยะเลยนะคะไปน้องทิพย์พาไปนะคะ วันนี้แต่งตัวแบบหมวยๆหน่อยนะคะ
เอ๊ะกันนะ
เออก็แน่มันแวกกันหน่อยนะพี่เตมันแวกกันหน่อย <laughs> นี่นะคะพี่ทุกคน สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> เราก็จะ
โอ้ความจริงๆนะ
พากันไป
ทำบุญ
ทำบุญ
คนห้องเจือ
กันต่อ
กันต่อ
ทำบุญผู้สูงอายุทุกบ้านเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ขอคำขอคำอวยพรจากคนเฒ่าคนแก่นะคะ
เออนั่นแหละ ก็เลยจะเอาของเนี่ยของของเราก็เอาจัดไปชุดหนึ่งชุดนึงเนาะแล้วแต่เรามีเจตนานะคะแต่ว่าน้องทิพย์จัดไปสองชุดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเราก็แต่งตัวแบบชุดหมวยๆกันสองคนนะคะ
เราไม่มีอันอันที่ผมถักเปียนที่อันม้วนๆใช่ไหมเออนั่นจะสวย
อ่า โอ้คนเฒ่าคนแก่เขาก็นั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่แหละนี่แหละ
นี่คนเฒ่าคนแก่เขาก็นั่ง รวมตัวกัน
ไม่ใช่มาตรงไหนกัน
เออ แล้วเราก็เป็นหนุ่มสาวก็จะไปทำบุญกันแบบนี้นะวันนี้เป็นวันที่แบบบ้านของน้องทิพย์ไม่ทำอะไรเลยนะคะ
เหรอ
กรรมเนาะ
มันเปลี่ยนเอ๊ะ
เอ้ย
ฮะ
กรรมเขาเรียกว่ากรรมเหรอ
กำไร
ที่เขาแบบไม่ไปทำอันนี้กันอะ
อ๋อเขาถือ
เออเขาถือ
เขาถือเขาไม่ไปไหนนะคะอ๋อไม่เขาไม่ออกจากหมู่บ้านนะคะ
อืม เลิศเชิดมาให้มันเลยจริงเขาไหน
รู้ว่าหนาลงจริงอะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกันตรงตรงหน้างานแล้วก็เอ่อ ลมโต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขอพร สา มีการขอพรก่อน นี่ ก็เป็นเจ้าที่เจ้าบ้านของเราเนาะ มีอะไรเราก็ต้องมาขอคำมาขอพร ก่อนนะคะ ทุกคนทุกท่าน นี่ สาธุขออะไรมีไว้ไว้เนอะเนี่ยเนาะ
ไปกับไปแย่นจูปิ้งอันเปิ้นไปกับไปแย่นจูเซ็งสาวๆว่าตา
อยู่ที่เก่ามันเจอเฟ้งนั่นอยู่ที่เก่าไว้ยองรถโหด
มันว่าไปเหยียบตาก็อย่ามุมมัน
จุดแกแล้วกัน
เออมันว่าไปแย่นจูไปเฟ้ง
แต่แต่ดีเต้ยกันมา
ไปอย่าทันเปิ้ล
<laughs>
สูลา
แข็งเกี่ยวกับอะไรไอ้ซ้ำ
นี่อันนี้เป็นคนเฒ่าคนแก่นะคะ ก็
เรื่องซ้ำนั้นได้ผมจ้างหรอปะ
<laughs> นั่งรวมรวมกัน
ไปอ่ะไปเลยเขาอ่ะไปก็
แต่ก็มีของกินมารวมกันนะคะ เขาก็กินแบบ
สาวคนเตาเป็นที่ลินไทยว่านั่นสาวคนเตาอ่ะ
อะรัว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 
โอ้ไปกันไหนเปิ้ล เออไปกันไทยกูแหละในคำนางเขา
นี่ เอาไปเลยเต็มเลย
ในคำนางเขา
โอเค
เออรู้กับพี่
กันไหนกันเนอกันไหนกันเนอ เนี่ยจริงกับพูดยังไงอ๋ออุ้ยมีมีอันนี้มัน ทำกินอันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้คืออันเจดันนาเตรียมผลเตรียมบอง
อ่านี่
เขาแรงฟืน
ข้าวแรงฟืนเออ
เขาแรงฟืนมากิน
ใช่ ไปไปไป
โอเคโอเคไปยังเจอ
อังดีอังดีอ่ะ
ก็มีไปก็คุยคุยไปไทยมาเออปีศาจสับสับปั้นไง
เออเอาเรือเรือเรือ มันมาเนอะ กำหนึ่งโกมากำปวดหามะขัว กำปวดหามะขัว <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำบุญ อะไรเราเรียกว่าอะไร ออกบ่อมต้านที่น้องทิปา มาให้เงิน คุณยายคนที่ไม่มีลูกมีหลานนะคะ แล้วก็มีของมาทำบุญน้องทิพย์ก็จะมาทำบุญด้วยนะคะ เพื่อที่มาเอาเอาเอาบุญเอาพรนะคะ นี่ เข้ามา ไปค่ะ ก็เราก็จะเข้ามาเป็นบ้านเป็นบ้านทุกบ้านเลยนะคะ อยู่โย อยู่ยา
ให้หมอนต้าน ให้หมอนต้าน
<laughs> ไม่อยู่บ้านจ้า
ปิดประตู อ๋อเห็นแล้วเห็นตรงที่น้องได้แต่ไม่รู้เนาะ
ออมตั้นอยู่อะวะ
ดูว่าคนเราหลอมนางก็มันตาย
มันนมกาแล้วเนาะ โอเคไป มาอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านก็ต้องกลับ ไม่ได้พรแล้ว เขาได้ขึ้นเดาเพียงอย่างว่าเซอร์
ปัญญานะปิ้งเก๋ตึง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 
ทุกหลังคาบ้านเลยนะคะต้องต้องเอ่อต้องทำบุญแบบนี้เนาะ หนุ่มสาวเรา เอาพรกับคนเฒ่าคนแก่ได้ประมาณนี้เนาะ อยู่อยู่บ้านนู้น บ้านญาติเอ้ยบ้านเพื่อน ไม่ใช่ญาติบ้านเพื่อนนะคะ รับพรกันนะคะเข้ามาดู
ที่ไหนกันเนาะ
ไหนขึ้นมาสื่อแฟนนั่นมาเสือ แฟนนั่นขึ้นอยู่เรา
ฮะ
แฟนนั่นขึ้นอยู่เราลำสิงฟิตนะ
อ่ะ ไม่แน่
โอ้ยมืดมากเลยอะ เอาเลย
มองไปกันเนาะ
เออเป็นลูกเป็นดัน
ฟังเสียงเอา
มากันโตก็อย่าเดินสามปาลีปีมาปีเก่าก็อย่าปีมามาถึง เป็นลูกเป็นหลานมีเราหนะมันเต้ไหนมาดูมาตั้น ไอ้ก็อะไรที่ไหนตั้นไหนก็เอาไขมัน อะไรมามันตุนเต่าอยู่เราเช่าลีอยู่จินหวานนะเป็นเรารันเนอตั้งหลายตั้งมน ตาติทิโย นิมาสันตุสาปาลุโก มินาสาตุมาเต ปะมาสันตรายโย โสเสสิขายุโกปะวะติวะตนาตินิจังนิจังพุทธาตตานิโน ตตาโลธัมมะ ปัญชันติอายุวันโนสุขังปาลัง
สา
อะไรที่ไหนตั้งแต่เนยเจออยู่ลีกินหวานนะเพโรรัน
มี มันสมมันเซ็งค่ะ ค่ะให้พรให้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
วัดไฟนะ
วัดไปแล้ว ตานอีออดก่อนแหละเอาตานนะ
เออ
อะไรอะแหละก็นั่นกันแหละ ตูงก่อนอะไรอะอมตานะ
สองตัว
สาธุ
กินตั้งที่ไหนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ แกก็มีน้ำใจนะ เนี่ยแกมีน้ำใจ ทำบุญกลับมาสองตัว <laughs> อ่ะเก็บไป โอเคค่ะไปต่อไปต่อ นี่นี่นะคะนี่เป็น หนุ่มสาวในหมู่บ้านตุงสีนะคะ เยอะมากเลย
ก็เลยน้องโต้งนะบ๊ายบาย
เออ ค่ะอะไร นี่ประมาณนี้ อันนี้เราก็จะไป ทำบุญ เอ่อทำบุญให้ กับ เจ้าอาวาสในหมู่บ้านตรงสีเราอีกนะคะ ไม่อ่ะก็ยิ่งกระต้าสกัมตัวเมื่อไหร่
สามารถได้สามารถได้
นั่งหอมกัน ไปเลยค่ะ
โอ้ ใช่ยังไง
ภูเขา
อร่อยอยู่แล้วโอ้อยากกิน ไปค่ะ สุดถึงจะตั้งแต่แรกสุดเลยนะ นั่งหยิบกวักมาเลยมันก็หยิบไปจ้ะ ประเพณีเรานะคะ ขอพรกันเลยนะคะพี่ทุกคน
สันสีสาสีสาสีสาสุสังฆสุสัมมาสัม นานาโตสังสัพพังสัพพะโตสังฆสัมมา สุมากังคิปาเมวัสันติสันติสติเอ สัพพังตุปนาโส ยะถามานิโสติปนาลโสยะถาสติปิโยวิวัสตุสัพพะ ตุวัเต ภาวะตันตรายโยสุขีติกายุโกภาวะอภิวาทินสีสานิสัง มุทาปจายโนสัตตาโรธรรมาวันติอายุวันนังสุขังปาลัง
สาธุสาธุ ได้ตังค์เยอะมากบอมนะ นี่สาวๆเอาอายุน้อยๆกันทั้งนั้นเลยตอนนี้ ไปฝ่ายกันละ ค่ะ หลังจากเราได้ไปทำบุญกันครบทุกบ้านทุกเดือนแล้วใช่ไหมคะ แต่ละบ้านเราก็จะได้อ่างเปากลับมาแทนเป็นเงินหรือแทนเป็นน้ำใจที่จะมาทำบุญต่ออีกของ เงินของ หนุ่มสาวเรานะคะ เราก็จะมานับนะคะ ตอนที่น้องที่ ตอนที่แบบ จดไว้แล้วก็เราจะมานับว่ามันครบถ้วนกันไหมนะคะ เงินทุก บาททุกสตางค์นี้เราก็จะไปจ่าย จะไปจ่ายของที่เราเอามาทำบุญก่อนนะคะ แล้วก็ที่เหลือเราก็เอามาจัดงานต่ออีกนะคะ ทั้งหมู่บ้านนี้เป็นเงินของหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะจัดงานหมู่บ้านเนาะ จัดงานในหมู่บ้านนะคะ มันก็จะมีจัดงานทุกวันเลยนะคะ พี่ๆทุกคน ทั้งค่าดนตรี ค่าเครื่องเสียง ค่า ค่าเต็นท์ ค่านู่นค่านี่ก็เป็นเงินหนุ่มสาวที่ได้มาจากอันนี้แหละ ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายเราก็ให้เงินมา ให้เงินกลับมาให้เราแบบนี้เนาะอืม เราก็เลย เราก็ได้มีเงินที่จะจัดงานนะคะ แล้วก็มันจะมีงานสุดท้ายที่แบบจำเป็นต้องซื้อของที่ ทำงานเขาเรียกว่า งานที่แข่งกีฬากันอ่ะทุกปีที่น้องทิพย์ก็ได้ถ่ายทำให้พี่ๆทุกคนได้รับชมอยู่เนาะ ปีนี้ก็เราก็จะทำถ่ายทำอยู่แต่มันก็จะไม่เหมือนกันแต่ละปีมันก็จะมีกีฬาแต่ละกีฬาแตกต่างกันไปเนาะ ก็ อันนี้เราก็มาช่วยกันนับแล้วก็ช่วยกันทบทวนว่ามัน มัน มันอันนี้กันไหมมันคล้องจอกันกับที่เราเขียนเราจดมาไหมแล้วก็ เงินที่เราได้อะมันได้เท่าไหร่นะคะ ก็เลย ก็เลยจำเป็นต้อง มานับนะคะ นับเสร็จก็มีเท่าไหร่เราก็จะจัดงานนะคะ ก็เอาเงินนี้แหละที่จะเป็นงานที่จะเป็นเงินที่ จะจัดงานนะคะ ก็ให้เงินรางวัลของเด็กๆบ้าง เงินรางวัลที่หนึ่งที่สองที่แข่งกีฬาได้อะไรประมาณนี้เนาะ คือน้องทิพย์ต้องมาอัดคลิปก็เพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะคะ เพราะว่ามันมีหน้าลน หน้าเวทีอยู่ตรง หน้าเรานี่เองนะคะ แล้วก็ ดนตรีก็จะปล่อยทั้งวันเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เป็นมีงาน มันจะได้เป็นงาน งานงานของเหมือนเราจัดงานใน ในปีใหม่ไตเหนือเราอะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ พี่ๆทุกคนก็รอชมรอติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ มีประเพณีอะไรอะไรที่น่าถ่ายน้องทิพย์ก็จะถ่ายให้พี่ๆทุกคนได้รับชมให้เต็มที่เลยนะคะ พี่ๆทุกคน อ๋อ <laughs> เพิ่งรู้ โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้ช่วยในงานหนุ่มสาวของเราแบบเป็นหน้าที่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สาวอืม
เรามานี่เราก็มาถ่ายรูปกันนิดหน่อยก่อนนะคะ เพื่อเป็นอมวยสองอมวย วันนี้เหมือนเราแต่งตัวแบบอลังการกว่าเขาเลยเนาะ
<laughs> ใช่ไม่มีใครแต่งเลยนะคะมีแต่เราสองคนที่ใส่ชุดจีนนะหรือว่าพรุ่งนี้มั้ง
<laughs> ใช่ ก็ก็ยังดี หอมพองใส่ด้วย ถ้าไม่งั้นน้องทิพย์ใส่คนเดียวนี่แย่เลย
<laughs> ตอนแรกจะใส่อีกอีกอีกอันนึงนะอีกชุดนึงนะ
<laughs> ใช่ ก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ เออหมดแล้วเนาะวันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมพรุ่งนี้มีอีกอีกอีกกิจกรรมหนึ่งแล้วก็อีก
กิจกรรม
มะรืนอีกมันมี
สามวัน
เอ่องานปอยสามวันนะคะ ที่เราทำนะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วกินข้าวแล้วก็ไปเที่ยวที่ในงานตรงนู้นได้หรือหรือไม่ก็ไปนั่งเอ่อรับเงินบริจาคที่จะจัดงานอะไรอีกเนาะก็แล้วแต่เรามีเจตนาไปนั่งอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เราคือแบบนั่งเอาเดินมาเหนื่อยทั้งวันแล้วเนาะ
ทั้งทั้งหมู่บ้านเลยรอบๆเลย
รอบๆหมู่บ้านเลยนะคะ อืม โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอ้ยตกใจ